ปรารถนาสิ่งใดก็จะได้ให้มันภาวนาสี่คำนี้ก่อนนอนเสริมโชคลาภเร่งรวยสวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อจากนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับคำอธิษฐานของหลวงพ่อกเกษมเขมมะโกอิทังกุศลกรรม,มังมะยากตังกรรมอันเป็นกุศลน,นี้อันข้าพเจ้าได้กระทำแล้วขอจงเป็นปัจจัยให้ข้าพระเจ้ามีความสุขกายสบายใจแม้นจะคิดสิ่งใด ก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการขอให้ข้าพเจ้ามีอายุยืนยาวและขอให้ผลจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการด้วยเทินประการหนึ่งด้วยเดชะบุญอันข้าพเจ้าได้กระทำนี้ข้าพเจ้าเกิดมาพบใดชาติใดก็ขอให้เกิดในพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าทุกชาติ และขอให้พบนักปรา์เจ้าผู้ใจบุญขอให้รู้คุณวิเศษแท้ดีหลีเถิดประการหนึ่งข้าพเจ้าเกิดมาพบใดก็ดีข้าพเจ้าขออย่าได้พบกรรมอันไม่ดีทุกชาติและขอให้ข้าพเจ้าได้เว้นจากปาลความชั่วร้ายทุกชนิดเถิดประการหนึ่งด้วยบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทํำมานี้ ข้าพเจ้ายัางท่องเที่ยวไปมาในวัฏะสงสารหลายกำเนิดยังไม่ได้ถึงพระนิพพานเจ้านั้นข้าพเจ้าขอตั้งความปรารถนาได้มีใจมั่นคงทุกชนิดและข้าพเจ้าเกิดมาชาติใดมีอะไรขอให้เสมอใจทุกประการและขอให้ข้าพเจ้าได้ฟังธรรมทุกชนิดขอให้ได้ทำบุญให้ทาน รักษาศีลภาวนาทุกชนิดและขอให้พ้นกินเลสบาปความชั่วร้ายทั้งมวลเที่ยงแท้ด้วยเถิดและขอให้ข้าพเจ้าได้ถึงนิพพานอันเป็นสุดยอดของความสุขทั้งปวงด้วยเถิดคำปรารถนาของข้าพเจ้ามีดังนี้แล้วขอให้สมปณนิทานที่ข้าพเจ้าได้ตั้งไว้ อย่าได้คขาดแคล้วสูญหายเที่ยงแท้แด่เทินนิพพานปัจจยูโหตุเมนิจจังให้ว่าสามหนเรื่องเล่าปฏิหารหรือความบังเอิญของหลวงพ่อกเกษมเขมมะโกเรื่องหลวงพ่อไปถึงก่อนได้อย่างไรคุณเศษดาอิสลามเป็นชาวไทยมุสลิม เกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีได้ย้ายมาตั้งถิ่นฐานอยู่ในจังหวัดลำปางประมาณ30กว่าปีและได้แต่งงานมีหลักมีฐานอยู่ที่จังหวัดลำปางบ้านเลขที่452ทสสวนตะกอนถนนพระหนโยธินตำบลหัวเวียงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางในเล่าเรื่องราวของหลวงพ่อกเกษมเขมมโก ให้ผู้เขียนฟังว่าเขาเป็นคนลำปางไปเต็มร้อยเปอร์เซนต์แล้วเพราะมาอยู่ลำปางรักลำปางมีครอบครัวที่สมบูรณ์ดีและอยู่สุขสบายดีทุกอย่างแต่พอทราบว่ากำลังจะรวบรวมเรียบเรียงเรื่องของหลวงพ่อเกษมเขมมากโกเขาได้บอกว่าต้องยอมรับว่า คนลำปางเคารพรักท่านมากท่านเป็นพระสงฆ์ที่ดีมากแม้แต่คนอิสลามต่างาศาสนาท่านก็ยังให้เมตตาแล้วพวกเราก็เคารพท่านและท่านก็เป็นพระสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจริงๆ <c oughs> เขามาอยู่ลำปางตั้งแต่อายุอย่างน้อย <c oughs> ก็ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับหลวงพ่อ ว่าเป็นพระในหัวใจของคนลำปางจึงยากจะเล่าเรื่องของอับดุลเละหา์มานเพื่อนสนิทของเขาให้ฟังซึ่งได้แก่เรื่องของเพื่อนของเขาตอนเด็กๆเ,เขาได้พบเหตุการณ์แปลกประหลาดคืออับดุลเลาะห์มานเป็นชาวอิสลามโดยกำเนิดอยู่บ้านวังหม้อตำบลทงชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง อยู่ห่างจากสุสานไตรลักษ์ประมาณหนึ่งกิโลเมตรอับดุลเลาะห์ฮามานเป็นเด็กอิสลามที่มีความใกล้ชิดกับหลวงพอ่อเหมือนกับเด็กชาวพุทธในแถวหมู่บ้านประตูม้าท่านางลอยช้างแต้มซึ่งเด็กหลายคนก็ต้องวนเวียนไปหาหลวงพ่อที่สุสานไตรลักษณ์ไปรับใช้ท่านบ้างในบางโอกาสที่แน่นอนที่สุดพวกเขา ก็ต้องได้รับความเมตตาจากท่านได้รับของกินและของใช้และเงินใช้จ่ายเป็นประจำสิ่งที่แปลกที่สุดในชีวิตของอับดุลเลาะหามานก็คือมีอยู่วันหนึ่งคุณแม่ของเขาป่วยเป็นไข้เขาจึงปั่นจักรยานมาเรียนหลวงพอ่อได้โปรดทราบและขอให้ไปดูอาการของคุณแม่เขาหน่อย หลวงพ่อรับทราบและได้บอกให้เขากลับไปบ้านก่อนท่านจะตามไปทีหลังพอเขาปั่นจัก,กรยานไปถึงบ้านปรากฏว่าหลวงพ่อได้นั่งอยู่บนบ้านเขาพร้อมญาติญาติและเพื่อนบ้านทำให้เขาแปลกใจจนจำเป็นภาพติดตาและงงก็ตรงที่ว่าเขาปั่นจัก,กรยานกลับจากสุสานไปบ้านโดยตรง ไม่ได้แวะหรือหยุดพักตรงไหนเลยถ้าไม่หลวงพ่อไปถึงบ้านเขาก่อนไปได้อย่างไรใช้วิธีไหนเล่าให้ใครรู้ก็ทั้งแปลกประหลาดทั้งคุนเสดดาพูดว่าพวกผมเป็นอิสลามโดยกำเนิดโดยส่วนตัวก็ขอรบทันมากเรื่องที่เล่ามานี้เป็นความจริงที่เกิดขึ้นรับรองว่า ไม่ได้สร้างเรื่องแต่งเติมเสริมต่อพวกเขาเป็นชาวอิสลามและนี่เป็นเรื่องส่วนตัวของอับดุลละหะมานที่ได้พบเห็นไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของาศาสนาแต่อย่างใดอะโหมหันนะโวปัจจัตังเวทิตโภวินยูหิความศักดิ์สิทธิ์ในห่วงมหันนี้เป็นสิ่งที่ผู้รู้ ก็รู้ได้เฉพาะตนเรื่องเล่าปฏิหารความศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เป็นแก่นของพระพุทธศาสนาแต่นำมาเล่าต่อเผยแพร่เนื่องจากต้องการให้ระลึกถึงคุณความดีของพระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบรรัติดีปฏิบัติชอบเหตุการณ์ต่างๆล้วนเกิดจากการปฏิบัติีปฏิบัติชอบและเกิดจากผู้ที่ศรัทธาได้นำมาเผยแพร่เล่าต่อ ซึ่งองค์ท่านก็ไม่ได้รู้เห็นหรืออวดอ้างแต่ประการใดครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องปรูกฝนนะครับเรื่องราวบาปุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุนคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับครับท่านผู้ฟังผมเชื่อเลยเกินว่าหากท่านผู้ฟังอย่างเชื่อมั่นและยึดมั่นในความดีสิ่งดีๆย่อมจะเกิดกับตัวท่าน ทุกท่านแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้กระผมขอบคุณและสวัสดีครับ